แต่พืชบางประเภทกลับเป็นผู้ที่แข็งแรงกว่า พวกมันกินสัตว์เป็นอาหาร และนี่คือกับดักที่มีกลไกอัจฉริยะ โดยมีน้ำหล่อเลี้ยงเหยื่ออยู่ที่ขอบใบไม้ชนิดนี้ ส่วนชนวนคือขนบางแหลม ขนทั้งสองเส้นจะต้องถูกสัมผัสภายในระยะเวลา 20 วินาทีเหยื่อของมันคือแมลงวัน ซึ่งไม่อาจอดกลั้นต่อสีสันและน้ำเลี้ยงที่แสนหวานได้ 1 2เมื่อโดนสัมผัสกับดักจะประกบเข้าหากันอย่างรวดเร็ว แมลงวันจะติดกับอยู่ในนั้นบัดนี้ต้นกาบหอยแครงกำลังย่อยเหยื่ออันโอชะของมันอย่างช้าๆ
Im Morgentau entfalte ich meine Arme nur für dich.
ต้นหยาดน้ำค้าง พืชที่งดงามอย่างประหลาด พร้อมนิสัยที่มืดดำ
Purpurrot streck ich meine Fühler weit ins Licht.
มันคลี่ใบของมัน เพื่อเผยปลายหนวดยื่นในละอองน้ำค้างเหนียวที่วาววับ
Kann's kaum erwarten, dich zu spüren.
แต่เจ้าหยดที่หอมหวานนี้
Voll tiefer Sehnsucht ich
คือกับดัก มันจะดึงดูดแมลงเข้าสู่อ้อมแขนมรณะของต้นหยาดน้ำค้าง
zu mir, komme zu mir.
โอกาสหลุดไปได้นั้นน้อยมาก ใบไม้ทั้งใบจะห่อหุ้มเหยื่อ และย่อยมันอย่างช้าๆ
กลยุทธ์การอยู่รอดในป่าที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน คือการสร้างความถนัดเฉพาะทาง และสิ่งนี้เองที่ก่อให้เกิดวิวัฒนาการของสายสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างพืชกับสัตว์ นี่คือต้นมะค่ามะแกงลิง มาจากเกาะบอร์เนียวเช่นกัน ต้นมะค่ามะแกงลิง ปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดในดินที่มีสารอาหารน้อย โดยอาศัยสารอาหารจากแมลงที่ถูกล่อให้ตกลงมาในกระเปาะดักแมลงซึ่งอยู่ด้านล่าง เมื่อแมลงบินมาเกาะ ผิวด้านข้างที่ลื่นเป็นมันของกระเปาะทำให้แมลงไม่มีโอกาสจะหนีรอดได้เลย แมลงจะลื่นตกลงไปในสุสานบ่อน้ำน้อยๆที่ก้นกระเปาะจะมีน้ำย่อยซึ่งมีเอนไซม์ช่วยในการย่อยซากแมลงเพื่อเป็นอาหารแก่ต้นไม้
psi saradee ช่อง 99 ช่องสารคดีมีชีวิต รับชมผ่านจานดาวเทียมและแอปพลิเคชัน Fix It.